ค่ะอาจารย์มานพคะสินทรัพย์ถาวรนี่ต้องคิดค่าเสื่อมราคาแต่ทำไมที่ดินไม่คิดค่าเสื่อมราคาคะ
เหตุผลที่ว่าทำไมที่ดินถึงไม่คิดค่าเสื่อมราคานะครับ ก็เพราะว่าที่ดินนั้นเป็นสินทรัพย์เพียงตัวเดียวนะครับ ที่มีอายุการใช้งานไม่จำกัดนะครับ ซึ่งตรงกันข้ามกับสินทรัพย์ถาวรตัวอื่นนะครับ เพราะว่าสินทรัพย์ถาวรตัวอื่นเนี่ยเวลาเราใช้งานผ่านไประยะเวลาหนึ่งเนี่ยสินทรัพย์ดังกล่าวอาจจะมีการผุพังชำรุดเสียหายนะครับ และในที่สุดก็คือไม่สามารถใช้งานได้ เมื่อสินทรัพย์นั้นไม่สามารถใช้งานได้ก็จะไม่มีมูลค่านั่นเองนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับสำหรับสินทรัพย์ถาวรตัวอื่นที่มีอายุการใช้งานจำกัดนะครับ เช่น บ้าน อาคาร รถยนต์ หรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับ เมื่อเราใช้งานมันผ่านไปร้อยปีนะครับ คิดดูนะครับ ใช้งานผ่านไปร้อยปีเนี่ย เราลองคิดดูสิครับว่าสภาพของสินทรัพย์ดังกล่าวเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง มันก็คงจะไม่มีมูลค่าแล้วใช้งานไม่ได้ หรือสินทรัพย์บางรายการอาจจะสูญหายไปจากโลกนี้แล้วก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามองนึกถึงที่ดินล่ะครับ ที่ดินนั้นใช้งานผ่านไปร้อยปีพันปี มูลค่าของมันก็ไม่ลดลง ในทางตรงข้ามกลับมีมูลค่าสูงขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นนักบัญชีเนี่ยจึงไม่มีการคิดค่าเสื่อมราคาของที่ดินด้วยเหตุผลที่ว่าเมื่อใช้งานผ่านไปแล้วมูลค่ามันไม่ได้ลดลงตามสภาพที่ใช้งานไปนะครับ ในบางครั้งนะครับที่ดินก็อาจจะมีมูลค่าลดลงได้นะครับ หากมีการเปลี่ยนแปลงทางสิ่งแวดล้อมทางภาวะเศรษฐกิจนะครับ ที่ดินก็อาจจะมีมูลค่าลดลงได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างราคาที่ดินในย่านสยามสแควร์นะครับ ซึ่งมีราคาแพงมาก ราคาตารางวาละ หกแสนสี่หมื่น บาทนะครับ แต่ว่าสมมุติว่าในปี ห้าสาม เนี่ยมีการก่อการร้ายเกิดขึ้นทำให้ห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยถูกไฟไหม้ไป โรงภาพยนตร์ก็ถูกไฟไหม้ ย่านสยามสแควร์ก็ถูกไฟไหม้ไปหมดเลย รัฐบาลก็เลยมีการเปลี่ยนแปลง โดยบอกให้กับผู้ประกอบการต่างๆที่อยู่ในย่านนั้นนะครับ ย้ายฐานของร้านประกอบการของเขาเนี่ยนะครับไปอยู่อีกแหล่งหนึ่งนะครับ และรัฐบาลก็มีการโยกย้ายเส้นทางเดินรถไฟฟ้าเนี่ยจากที่เคยตัดผ่านที่สยามสแควร์เนี่ยนะครับ ก็ย้ายไปโดยไม่ให้ผ่านสยามสแควร์แล้ว แน่นอนว่าที่ดินที่สยามสแควร์ที่เคยราคาแพงสุดนั้น ก็อาจจะมีมูลค่าลดลงก็ได้ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคมทางสิ่งแวดล้อมนะครับ จุดตรงนี้นักบัญชีก็จะไม่มีการคิดค่าเสื่อมราคาตามที่ผมได้เคยกล่าวไป แต่นักบัญชีก็จะคิดมูลค่าของที่ดินนั้นลดลง ด้วยวิธีทางบัญชีที่เรียกว่าการด้อยค่าของที่ดินแทนนะครับ